White and Firm Body Lotion ตัวนี้นะคะ เป็นโลชั่นบำรุงผิวเพื่อให้ผิวกระจ่างใส และที่สำคัญลดความหมองคล้ำที่เกิดมาจากแสงแดด ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ทำให้ผิวเนียนนุ่ม เรียบเนียน และก็กระชับผิวได้ด้วยนะคะ สารสกัดหลักที่เลือกใช้ niacinamide นะคะ ตัวนี้เป็นสาร whitening แล้วก็สารให้ความชุ่มชื้นที่ค่อยๆ ปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้น ยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานิน ผิวจึงค่อยๆ สว่างกระจ่างใสนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติ ตัวที่สองอะโลเวล่า สองร้อยเอ็กซ์ ก็คืออะโลเวล่า สองร้อย เท่านะคะ ด้วยกรรมวิธีการสกัดอะโลเวล่าของเราเนี่ยจึงได้สารสำคัญปริมาณที่เยอะมากๆนะคะ เขาเลยมีฤทธิ์ในเรื่องของลดการอักเสบบวมแดงได้ดีอีกด้วยนะคะ ตัวที่สามนะคะอัลฟาอาบูตินสกัดมาจากผลแบเบอรี่นะคะ ตัวนี้เขามีจุดเด่นในเรื่องของลดความหมองคล้ำ ลดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ และเขาก็มีคุณสมบัติเด่นดีกว่า whitening ตัวอื่นค่ะ ตัวที่สี่นะคะ Coffee Extract นะคะ ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะ พอเลือดเรามีการไหลเวียนดี ผิวตรงนั้นเราก็จะสุขภาพดีขึ้นด้วย ทั้งยังทำให้ผิวเราเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ วิธีใช้นะคะ สามารถชโลมผิวกายได้เลยค่ะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะ จะทำให้ผิวเราค่อยๆกระจ่างใส แล้วก็ค่อยๆเรียบเนียนขึ้นค่ะ